สวัสดีค่ะ Moneyออนไลน์แนะนำวิธีการหาเงินออนไลน์แบบง่ายๆ ที่ได้เงินจริง ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เวลานุชลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้มาอัปเดต iSay กันอีกรอบหนึ่ง หลังจากเมื่อประมาณวันที่ 25 คลิปนั้นน่ะนุชลงค่อนข้างละเอียดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการสมัคร วิธีการทำแบบข้อมูลส่วนตัว หรือแม้แต่การแลกของรางวัล ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูลิงก์ เดี๋ยวนุชลงไว้ให้ใต้คลิปอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ คลิปนี้มาอัปเดตการถอนเงิน ถอนไปเมื่อวันที่ 25 แล้วมันก็มีเข้าแล้วเมื่อวานนี้ตอน 2 ทุ่มของวันพฤหัส วันพฤหัสวันที่เท่าไหร่ เดี๋ยว 8วันที่ 7ก็ระยะเวลาในการแลกก็อยู่ประมาณ 2 อาทิตย์ มันอาจจะช้าอาจจะไว ก็ให้เวลาเขานิดนึงนะคะ แต่ยืนยันว่าตัวนี้จ่ายจริง อย่างที่นุชบอกว่าของนุชใช้รายเดือน แต่นุชก็สามารถเติมให้คนอื่นได้ เว็บนี้เขาไม่ได้ระบุว่า คุณจะต้องเติมให้เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้น เราสามารถเติมให้เบอร์อื่นก็ได้ ถ้ารอบนี้เราเติมให้พ่อ รอบหน้าเราก็เติมให้แม่ หรือรอบนี้เราเติมให้ตัวเองแล้ว หรือรอบหน้าเราก็เติมให้คนอื่นก็ได้เหมือนกัน เราสามารถแลกของรางวัลได้ตราบใดที่คะแนนตรงนี้เรายังไม่หมด นี่ค่ะ คะแนนตรงนี้เรายังไม่หมด ส่วนการแลกของรางวัลคลิปนี้นุชขออนุญาตไม่แลกให้ดูละกันนะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วนุชแลกไปแล้ว ส่วนถ้าใครอยากแนะนำเพื่อน เมนู3ขีดตรงนี้ เสร็จแล้วมาตรงนี้ค่ะ ที่เขียนว่าแนะนำเพื่อนนี่ตรงนี้ แล้วเราก็แชร์ลิงก์แล้วก็ไปแนะนำเพื่อนนะคะ อันนี้สำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะ ไม่แนะนำเพื่อนเล่นได้ไหม เล่นได้ ถอนได้เหมือนกัน แต่ระยะเวลามันจะช้าจะไว อันนี้ก็แล้วแต่เราว่าเราทำแบบสอบถามของเขาได้ไหม ถ้าเราทำได้ทุกอัน เราก็ได้คะแนนมาก แล้วเราก็จะแลกรางวัลไวขึ้น แต่ถ้าเรามีการแนะนำเพื่อน โอกาสที่เราจะได้แลกของรางวัลไว มันก็มีมากขึ้น ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้มาอัปเดตว่า iSay การแลกของรางวัลด้วยการเติมเงินเข้ามือถือ ยังได้ดีอยู่ ถ้าใครยังไม่มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ฝากช่องด้วย ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ คลิปนี้สั้นๆ มาอัปเดต iSay ให้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ